สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง vip เช้าบ่ายนะคะ วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกท่านค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่านค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้ก็คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ แยกแต่ละรอบพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ที่ท้ายคลิป เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกัน แต่ว่าทุกท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกคน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกท่านค่ะ เอฟ ซี ค่ะคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะ เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนสำหรับคู่เนาะค่ะเนาะแล้วแต่ทุกท่านจะชอบนะคะ มีเข้ามีหลุดเหมือนกันเนาะค่ะทุกคน ทุกคนเราไปดูวันที่เก้าก่อนนะคะ ว่าท่านจะตามต่อหรือไม่นะคะ ถ้าใครไม่อยากดูก็เลื่อนไปได้เลยนะคะสำหรับที่ใจดูทำให้ดูวันที่เก้านะคะ เด่นรอบเช้าใจให้เก้าเออให้สามและเก้ามาสามห้าหกเก้าห้านะคะ ทุกท่าน วันนี้เข้าคู่ตัวเด่นนะคะ รอบเช้าเก้าห้าห้าเก้านะคะ รอบบ่ายจะให้ห้าและหนึ่งมาห้าห้าแปดศูนย์สามมาห้านะคะ ทุกท่านเข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันห้าแปดแปดห้านะคะ ทุกท่านค่ะรอบบ่ายเลขเด่นประจำวันมาไหมมาทั้งห้าและสามรอบเช้าหลุดเออมาทั้งแปดและสามนะคะ รอบเช้าหลุดนะคะ ทุกท่านสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะ ไปต่อค่ะ วันที่สิบนะคะ วันที่สิบจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้รอบเช้าอยู่ที่ห้าและเจ็ดนะคะ เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ ทุกท่านห้านะคะห้าสองห้าแปดห้าสี่ห้าเก้าห้าสามห้าหกเจ็ดนะคะเจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเก้า เจ็ดสาม เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สองและเจ็ดวันนี้เลขเจ็ดเบิ้ลนะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้ไม่มีเบิ้ลประจำวันเจ็ดเจ็ดถ้า เอฟ ซี ชอบไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะถ้า เอฟ ซี ชอบเจ็ดเจ็ดก็ตามได้นะคะทุกคนสองค่ะสองห้า สองเจ็ด สองสี่ สองเก้า สองแปด สองสาม เจ็ดนะคะเจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์บ่ได้ซ้ำพี่น้อง ชอบอยู่นะคะทุกคนมันเกินสเต็ปแล้วแต่ เอฟ ซี จะชอบนะคะทุกคนมาดูค่ะห้าเจ็ดสองเจ็ดห้าสอง เจ็ดห้าเจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด สองกับเจ็ดรอบบ่ายสองห้าสองเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ด นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะ มาดูเลขเด่นประจำวันค่ะเลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้าค่ะ สำหรับสี่กับเก้านี้ท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนมาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่ห้าและเจ็ดเด่นประจำวันอยู่ที่สี่และเก้าเป็น ห้าสี่ห้าเก้าไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะ เจ็ดค่ะเจ็ดสี่เจ็ดเก้า สองกับเจ็ดรอบบ่ายและสี่กับเก้าเด่นประจำวันเป็นสองสี่สองเก้า เจ็ดค่ะเจ็ดสี่เจ็ดเก้า ประมาณนี้ค่ะพี่น้องมีคู่ใดมากกว่าจ้า มักกะตามได้เด้อจ้าพี่น้องขาบ่มักกะผ่านคือเก่านั่นล่ะพี่น้องสถิติมีเข้ามีหลุดคือเก่าทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็ง วี ไอ พี วันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีจ้า